สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางด้วยรถไฟนะครับ จากสถานีศาลายาครับ ไปที่สถานีตลิ่งชัน แล้วก็ต่อไปยังสถานีกลางบางซื่อนะครับ โดยใช้งบเนี่ยแค่3 บาทเท่านั้นนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกัน เริ่มแรกนะครับ ให้เรามาซื้อตั๋วเนี่ยที่สถานีตรงนี้ก่อนนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะนั่งไปที่สถานีตลิ่งชันกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็ซื้อตั๋วตรงนี้นะ ก็จะไปตลิ่งชันนะครับ จะมีราคาเพียงแค่ 3 บาทเท่านั้นนะครับผมจากสถานีศาลายาไปยังสถานีตลิ่งชัน จากนั้นนะครับเราก็มานั่งรอรถไฟนะครับ โดยขบวนที่ผมจะไปเนี่ยก็คือขบวน 252 ศาลายาไปยังตลิ่งชันนั่นเอง ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะมีขบวนบอกนะว่าขบวนไหนไปยังสถานีไหนบ้างนะครับ แล้วก็เริ่มจากสถานีไหนนะครับ
ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีศาลายา เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ 252 ต้นทางจาก
ถ้าใครอยากไปที่ไหนนะครับ ก็สามารถมาดูได้นะ แต่ตอนนี้ผมจะไปยังตลิ่งชันก่อนนะครับผม ก็จะใช้เงินเพียงแค่ 3 บาทเท่านั้นนะครับ จากสถานีศาลายาไปยังตลิ่งชันนั่นเอง ตอนนี้รถไฟก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นขบวนนี้กัน เพื่อไปยังสถานีตลิ่งชัน ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีศาลายา ไปกันต่อ โดยทุกการขึ้นรถไฟนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่จะคอยตรวจตั๋วด้วยนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยก็อย่าทำตั๋วหายนะ เขาจะปั๊มให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าปั๊มเรียบร้อยแล้วก็สบายใจแล้วนะ ก็เหมือนว่าเราทำถูกกฎแล้วนะครับผม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ขบวนที่เราขึ้นเนี่ยก็จะเป็นขบวนรถไฟที่เป็นพัดลมนะครับ แล้วก็นั่งเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่เป็นรถไฟที่เป็นแอร์หรือว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับผมจะเป็นรถไฟธรรมดาแบบพัดลมเนาะ ก็จะได้ชมวิวระหว่างทางนะครับ แล้วก็ลมเนี่ยแรงพอสมควรนะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานีศาลาธรรมศพนะครับ ยังไม่ถึงตลิ่งชัน ไปกันต่อ ขณะนี้เราได้เดินทางมายังพุทธมณฑลสาย2นะครับ ยังไม่ถึงอยู่ดี เพราะฉะนั้นไปกันต่อ การเดินทางด้วยรถไฟแบบนี้นะครับ ก็ต้องมีการคำนวณเวลาที่ดีพอสมควรเลยนะ รวมถึงว่าใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างจะ ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานีบ้านฉิมพี สถานีข้างหน้าเป็นสถานีตลิ่งชัน
ตลิ่งชันนะครับ ต่อสายสีแดงนะครับ
เห็นไหมครับ จะมีเจ้าหน้าที่บอกด้วยนะครับว่าใกล้ถึงสถานีตลิ่งชันแล้ว ผมก็แอบตกใจเสียงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสถานีชุมทางตลิ่งชันกันแล้ว ตอนนี้นะครับสถานีชุมทางตลิ่งชันเนี่ยครับ ก็จะเป็นสถานีที่เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ที่จะมุ่งหน้าเนี่ยไปสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หรือว่าสถานีกลางบางซื่อ ไม่รอช้านะครับ เราลงกันเลยดีกว่า จากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยเดินตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับ จะผ่านรั้วสีแดงบริเวณนี้ ก็ให้เดินมาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับก็เดินตรงไปต่อนะ อาจจะมีเลี้ยวบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเดินไปทางเดียวกันหมดเนาะ เพราะว่า คนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเดินทางจากสถานีตลิ่งชันเนี่ย มุ่งหน้าเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ นี่ก็จะมี ป้ายสถานีบอกนะครับ เป็นเส้นทางนะ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ รวมถึงก็จะมีป้ายบอกพวกสถานีแต่ละสถานีเหมือนกันนะครับ ว่าเขาออกตรงไหน ตรงนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ตลิ่งชันนะครับ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนนะครับ ของสถานีสีแดงเนี่ย ก็จะราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็คือราคา 20 บาทนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทอยู่เนาะของสายสีแดง อันนี้ผมจะเดินทางไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หรือว่าสถานีกลางบางซื่อนั่นเอง ก็ให้ทุกคนเนี่ยซื้อตั๋วนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็เดินลงบันไดเลื่อนมาแบบนี้เลยนะครับ เดินลงมาเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวจะเจอทางนะครับที่เชื่อมไปยัง สถานีตลิ่งชันที่เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ เราก็เดินตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับ มีเลี้ยวบ้างนะครับตามช่อง เพราะว่าเขาเนี่ยทำช่องมาให้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกว่าไปยังสถานีกลางบางซื่อนะครับ ให้เลี้ยวขวาแบบนี้ เราก็เลี้ยวตามเลยครับ ไปออกชานชาลาที่1นะครับ ก็คือ ขึ้นนั่นเอง นี่ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ มารอเราตรงบริเวณนี้นะ เราก็ขึ้นไปเลยครับ แล้วก็เลือกที่นั่งได้ตามสบายเลย โอเคครับทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับ เราเนี่ยซื้อจาก สถานีชุมทางตลิ่งชันนะครับ ไปยังสถานีกลางบางซื่อนะครับ อีก 20 บาทนะครับ รวมแล้วเนี่ยก็ได้ใช้ เงินนะครับ ไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยครับ ก็คือ 23 บาทนะ แต่จากสถานีศาลายาไปยังสถานีตลิ่งชันนะครับ ก็ได้ใช้เงินแค่ 3 บาทเท่านั้น จากสถานีตลิ่งชันนะครับ ก็จะไปยังสถานีบางบำรุ จากนั้นนะครับ ก็ยังจะเดินทาง มุ่งสู่นะครับสถานีกลาง บางซ่อนครับ ซึ่งสถานีกลางบางซ่อนนะครับ ตรงสถานีนี้สามารถไปเปลี่ยนนะครับ ไปเป็น MRT สายสีม่วงได้นะครับ ถ้าใครอยากเดินทางด้วย รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ก็จะมีราคา 20 บาทเหมือนกัน แต่สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ก็จะมีการเดินทางไปยังจังหวัดนนทบุรีนะ แต่เราเนี่ยจะเดินทางไปยังสถานีกลางบางซื่อนะครับ เราก็นั่งยาวกันไปเลยครับ จะมาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือสถานีกลางบางซื่อนั่นเอง ตรงสถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็จะเป็นสถานีที่เป็น สถานีหลักแล้วก็สถานีที่ใหญ่นะครับ ในการที่จะมีรถไฟเนี่ย ไปยัง จังหวัดต่างๆนะครับ รวมถึง เข้ากรุงเทพมหานครนะ ที่จะไปเชื่อมต่อกับ MRT นะครับ หรือว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีกลางบางซื่อนั่นเองครับ แล้วก็ออกจากรถไฟฟ้ามาแล้วนะครับ เราเนี่ยจะยัง เดินทางลงไปกันต่อนะครับ เพื่อไปยัง เชื่อมนะครับกับสถานีกลางบางซื่อเพื่อออกกันนะครับ ให้เราเนี่ยเดินลงนะครับ บันไดนี้นะครับ หรือว่าจะมีบันไดเลื่อนก็มีเหมือนกันนะ แต่ผมเลือกที่จะเดินลงบันไดนะครับ จากนั้นนะครับให้เดินเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมนะ ก็เดิน ตามบันไดไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่จริงๆก็แอบแนะนำนะว่าให้เดินผ่านบันไดเลื่อนดีกว่า เพราะว่า เดินลงบันไดก็ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไร เราเลือกทางนี้แล้วนะครับ เราก็เดินตรงกันมาก่อนเนาะ เดินมาถึงทางออกแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยเดินตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อ ออกนะครับ ไปยัง สถานีกลางบางซื่อ ถ้าตรงไปนะครับ ก็จะเป็นทางเชื่อมที่ไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ สถานีกลางบางซื่อนะครับ ผมก็มีคลิปที่ทำมาอยู่นะ ที่จากสถานีกลาง บางซื่อสีแดงเนี่ยไปยังสถานีกลางบางซื่อสายสีน้ำเงินนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปชมกันได้นะครับ ผมจะขึ้นคลิปไว้ให้ตรงนี้เลย ส่วนใครที่จะไปบางซื่อรังสิตนะครับ ก็ไปชานชาลาที่ 3 แล้วก็ 4 ได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือการกด Subscribe นะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และถ้าใครเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปว่าไปไหนนะครับ หรือว่าทำคอนเทนต์ไหนเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย